กินน้ำอัดลมไหม
ไม่นะไม่นะ
ที่เขาเอาไว้สร้างกำแพงอ่ะ
แดงแดง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับพี่ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาเล่นตามเซบ EP ที่ 4 แล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะทำอะไรบอกเพื่อนๆไป
วันนี้เราจะมาเล่น1นาที7วิ
เฮ้ย
ซึ่งคอนเทนต์1นาที7วิอ่ะเป็นคอนเทนต์ที่แบบเก่าแก่ของเซฟอยู่พอตัว <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
아 혹시 내 기준이 뭐지? 4초 걸려 4초.
ไอ้1นาที7วิอย่างก็คือมันจะเป็น challenge ให้ทำทั้งหมด1นาที7วินั่นแหละ ตาม quest ต่างๆอะไรอย่างนี้ ซึ่งวันนี้เราก็มี quest ซึ่งวี่นะคะ คนทำคอนเทนต์ของเราก็ได้คิดมาให้พวกเราเรียบร้อยแล้ว
ใช่ โดยที่ quest หลักๆเนี่ยจะมีประมาณ3 quest นะคะ
ใช่แล้ว
quest 1เนี่ยจะเป็น quest ที่เราสองคนเนี่ย
ต้องทำด้วยกัน
ทำเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นอาจจะมีความต่างกันเล็กน้อยอะไรอย่างนี้
ใช่
ส่วน quest ที่2กับ quest ที่3นะคะจะต่างกันและเราจะต้องจับฉลากหรือเป่ายิงฉุบเพื่อเลือกนั่นเองค่ะทุกคนว่าเราจะได้หัวข้ออะไร
ถูกต้องถ้าทุกคนอยากดูแล้ว ก่อนที่จะไปดูทุกคนอย่าลืม
กด
ไลค์
subscribe
ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปดูคอนเทนต์ในวันนี้ ทุกคนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กด
แชร์
แล้วก็กด
กระดิ่ง
ใช่กด
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
จูดุงอย่าลืมกดทุกๆอย่างไว้ก่อนที่จะไปเริ่มดูคอนเทนต์วันนี้ แล้วก็ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยค่ะ
ไปเลยพร้อมแล้วอ้าววี่ quest แรกของเราสองคนคืออะไร
Quest แรกคือการที่เราต้องโทรหาใครก็ได้ให้คนนั้นอะพูดตามคำที่ได้
ว้ายโทรหาใครก็ได้คำว่าใครก็ได้ที่เนี้ยยากมากเพราะกูไม่มีใครก็ได้อะ
กูโทรหาวีได้ไหม
และทีนี้เนี่ยเราอ่ะจะมีคำทั้งหมด6คำ
อือหือ
ให้ทั้งสองคนน่ะสุ่มเลขมา1 ถึง 6ว่าได้คำแบบไหนซึ่งคำทั้ง6คำเนี้ยจะเกี่ยวข้องกับเซฟทั้งหมดแต่ว่าเป็นคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะก็คือจะไม่ยากจะไม่ยาก
อ่า โหใจหายแวบเลย <laughs> โอเค
ใช่
ยากอ่ะ
อ่ะให้เลือก
แสดง
ไม่
เลขมา
ว่า
ที่ยากอ่ะไม่ใช่ quest นะ
ยากว่าจะโทรหาใคร
ยากที่ กูจะโทร กูไม่มีเพื่อนแล้ว
กูโทรหามึงได้ปะ
กูอยู่แล้วแหละ
ใครก่อนพี่ก่อนเลยกูเสียสละให้มึงเลือกก่อน1 ถึง 6
เอา
1 ถึง 6
6
มา
6ได้โค้กซีโร่
Pass my Coke Zero to calm down
กันกูโทรหาพี่อูจีเลยนะ
เน ย
อย่ามาเซยอ่ะ
มันเป็นใครอะแล้วฉันเลือกเลยไหมหรือว่าต้องไง
เลือกได้
เลข2
หิน
ใครแม่พี่จงหันนี่เลี้ยงอะไรนะแม่ หมาจ้ะไม่รู้เรื่องจ้ะ
กระต่ายหรือเปล่า ใครมันจะพูดเรื่องหินกับมึง โคซีโร่กูยังแบบเออมันอยากกินอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
หิน
อยากรู้ข้ออื่นเลยได้ปะว่ามันมีอะไรบ้าง
ร้อน เออเออ
ข้อเลขหนึ่งคือเสือ
อ๋อโอ
อ่าอุ้
้
ง่าย
ยง่าย
ยยาก
ง่าย
มาก
ง่ายเหรอปีนี้ปีอะไรอุ้ย
ปี
อันที่สองคือหิน
อ่า
อันที่สามคือโกง
โกง
โกงอันที่สี่คือคำว่าทำไม
อุ้ยทำไมง่ายอ่ะโทรมาทำไมอย่างเงี้ย
อันที่ห้า อันที่ห้าคือว่าฮิต
โอ้
ฮิตอ่
โอเค
อันที่หกคือโคซิโร่ก็
ะ
ไม่แล้ว
คือ
ไม่แล้วเราอะได้ทุกอย่าง
มีหกอันสองอันยากกูเอามาหมดเลยสองอัน
กูเอามา ทั้งคู่
อ่ะคุณจะโทรหาใคร
เราจะโทรหาพี่ชายคนหนึ่งที่สนิทมากๆ
อ่ะเราจะมาดูกันเราจะดูกันว่าพี่ทำ quest นี้สำเร็จไหม
เขาจะรับเฮ้ยแป๊บนึงเราขอต่อเน็ตใหม่ก่อนนะ มันอยู่ข้างนอกแน่เลยวะ
รับแล้ว
ฮัลโหล
谢谢注意，请我下去。谢谢注意，请我下去。
พี่โซทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อยู่บ้านเหรอ
อยู่บ้านเฉยๆกำลังดูซีรีส์ยังไงทำไมวันนี้มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อแล้ว โอ้ เออจะบอกว่าเอ้ยมึงยากอ่ะมึงทำไม่ได้แป๊บนึงนะ โอ้จะถามว่าอะไรคิดไม่ออก ปกติพี่ฟุยปกติพี่โซกิน น้ำ
กินอยู่กิน
ไม่ใช่หมายถึงว่ากินน้ำอัดลมอยู่หรือป่ะแบบกินน้ำอัดลมไหม
ไม่นะไม่นะ
ไม่ค่อยหรอ เคยอย่าดักดิอย่าดัก เคยกินน้ำอัดลมไหม
กิน
แล้วมันมีอะไรบ้างน้ำอัดลมมาลองพูดมาดิ
มันมีโค้กมีแฟนต้า
ไม่ต้องโคกันมีอะไรบ้างตอบมา
มันมีน้ำแดง
หมดเวลาแล้ว มันยากมากเลยอะ
ไม่ความเครียดคือมึงคุยกับพี่เขาว่าสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครึ่งของ
谢谢注意，请我下去。
อยู่บ้านเหรอ
ทำไมวันนี้มีอะไรหรือเปล่า
โอ้ เออกูไม่ได้คุยกับเขานานมากพี่โทขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวโทรไปบอกเดี๋ยวโทร
เดี๋ยวโทรกลับไปเดี๋ยวโทรกลับไป
ได้ครับ
โอเคโอเคโอเค โดยพื้นฐานนะเวลาคุยกับพี่โซ่ก็คือแบบว่าคุยเรื่องจิปาถะไปเรื่อยอยู่แล้วไงแล้วมันชอบแกล้งอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า จริงเพราะจากที่ฟังเมื่อกี้ตอนรับสายอะเบอร์เชเบอร์เชโชเวโชฝา
แบบนั้นแล้วนานๆคุยกันทีด้วยอ่ะมันก็เลยแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยจริงปะ
กูเครียดแล้วไม่สำเร็จละหนึ่ง
มึงไม่จะเพราะว่าเราอะเลือกเราอะตั้งใจกันไว้ว่าจะคุยกับคนที่ไม่ค่อยได้คุยกันแบบอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบหาคนที่นานๆคุยกันที
อ่าใช่
เป็นไงล่ะ
ประเด็นของซีโร่อะง่ายกว่าหินอีกนะ
แล้วหินกูอ่ะ Oh my god Don't you know about
Don't you know about Savage?
วันนี้นะคะจะโทรหาเพื่อนคนหนึ่ง
เออเออ
ที่ เรียกได้ว่าเราคุยกันนะแต่ว่าไม่ค่อยได้แบบเจอหน้าอะไรอย่างนี้กันแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยแบบคอไลน์กันเดี๋ยวเราจะมาคุยกัน
เออเออ
โอ้ยกว่า
กลัวมันแบบปุบปับทำงานอยู่
มันปุบปับแบบ1 นาที 7 วิมันแป๊บเดียวมากเลยดูจากเหมือนเมื่อกี้
มึงกูพยายามมากแล้วที่สุดในโลกกูพูดจริงๆ
อ่ะมากำลังจะกดนะคะทุกคนรับกูนะ
พี่แบมหนึ่ง ติดลิขสิทธิ์นะคะเพลงนี้
เฮ้ย ฮัลโหล มึงคุยด้วยแป๊บนึงดิ
ว่า
มึงไอเนี่ยที่เขาเอาไว้สร้างกำแพงอ่ะมันทำมาจากอะไรนะ
สร้างกำแพงไอ้สัตว์มึงเล่นเกมอยู่สร้างกำแพงไอ้สัตว์มึงเล่นเกมอยู่
เร็วช่วยกูกัน
อิฐ ปูนกระเบื้อง
พูดว่าอะไรนะมีอะไรบ้าง
อิฐแดงอิฐแดงอิฐก้อน
ไม่
กระเบื้อง
มันมีบางอย่างที่มันแบบอยู่ตามพื้นได้ด้วยอ่ะ
อยู่ตามพื้นได้ด้วยเหรอ
เออ
ปูนอยู่ตามพื้นได้ด้วยเหรอปูน
ไม่
หิน
เฮ้ย เพื่อนกูรักมึงที่สุดในโลกเลยว่ะเพื่อน
กูเก่งไหม
กูเก่งเฮ้ยไม่ใช่กูเก่งมึงเก่งมากเลยอ่ะ
โอเค
เก่งว่ะเพื่อนไว้คุยกันเดี๋ยวโทรหานะจ๊ะ
ได้ค่ะบ๊ายบาย
จ้ะบ๊ายบาย
โอ้ยทุกคน
นี่
แต่โทษทีนะ
เหลือ32 วินะคะทุกคนยังรอดนะ
ไม่แล้วสร้างอะไรอิฐแดง
อยู่ที่พื้นปูน
อ๋อโอเคขอโทษก็ถูกของมันนะ
เพื่อนไม่ผิด
ไม่ผิดถือว่าสำเร็จใน7 วิของนี้
ไม่มันอยู่ที่แบบกูตื่นเต้นนะกูคิดไม่ออกกูต้องถามอะไรมันยากอะ
จริง
ไม่ของนี้คือแบบมันมาถามคำถามอะไรเงี้ย
มึง
ใช่มึงกำแพงสร้างจากอะไรนะ
กำแพงสร้างอะไรนะอิฐแดง
อินเด
ตำนานนะคะอะไรอยู่ที่พื้นปูน
อิฐแดง
จบ
ค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะทุกคน
โอเค quest ที่หนึ่งนะคะคนที่ได้คะแนนไปก็คือนินาค่ะ
ต้องขอบคุณเพื่อนคนนี้เพราะว่าถ้าจะให้มี quest หนึ่งไม่รู้มันลอกอยู่นะ
มันโลก สื่อโลกปะ
มึงเล่นเกมอยู่ใช่ไหม เครียดเลยเรารีบตอบให้เพื่อนเลยนะ
มึงเล่นเกมอยู่ใช่ไหม
อ่ะไปดู quest ต่อไปกันค่ะ
ค่ะ
มาแล้วค่ะ ทุกคนเห็นอุปกรณ์ตรงนี้หรือเปล่าเห็นบ้างในกล้องเห็นไหม
ไม่เห็น
อ่ะ อ๋อ
อุปกรณ์
คือเนี่ยก็ไปเตรียมอุปกรณ์มาแล้ว ซึ่งก็จะมี2เกมนะคะ คือเกมที่ 1 คือเกมที่เราจะต้องใช้หลอดต่อๆกันยาวๆแล้วก็กินน้ำนะคะ ให้หมด
ภายใน1นาที7วิ
และเกมที่2นะคะ อันนี้หินมากเลยอ่ะ
จริง
คือเป็นเกมที่เราจะต้องเป่าอันเนี้ยให้อยู่บนอากาศ
ใช่
1นาที7วิ
ถูกต้อง
ซึ่งทั้งสองเกมนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก SEVENTEEN ของ
ทั้งคู่เลย
ใช่ก็เราเล่นตามเซตไง
ใช่เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ ที่ description
ถูกต้องมาเป่ายิงฉุบกันว่าใครจะได้ทำ quest ไหนนะคะ
ใครชนะได้เลือก
โอ้ เริ่มเลย
1 2 3
1
ฆ่ากูว่าฆ่าไปเลย
1 2 3
แต่กูไม่รู้กูจะเลือกอะไรอ่ะเอาอะไรดีอ่ะคืออันเนี้ยก็ยากอ่ะอันเนี้ยก็ยากแต่อันเนี้ย ต้องลุกขึ้นแล้วกูขี้เกียจตอนนี้ ขอกินน้ำ
ได้นี่นะได้
อันเนี้ยน่าจะยากอ่ะทุกคน
ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าใครจะชนะ
แต่ว่าก็มีสิทธินะหมายถึงว่ามีสิทธิ์ที่มึงจะชนะกูอะค่ะ
เพราะว่าขวดนี้จะประดิษฐ์ประดอยได้
ใช่แล้วกูทำไม่เป็นด้วยหนึ่งเริ่มเลยไปดูกัน
วันนี้นะคะ เราจะให้โอ้โหแล้วไม่ใช่น้ำเปล่าด้วย
เอายัง หนึ่ง สอง สาม
หมดเวลา ว้ายหมดเวลาแน่
ทำไม่ได้เลยไม่ได้กินแล้วไม่ได้กิน
เหลือ54 วิ
มึงเพิ่งได้อันเดียวมึงเพิ่งได้อันเดียว นี่แค่ต่อเลยแค่ต่อ แค่ต่อเลยเหลือ20 วิ
เอาใหม่ได้ไหมไม่ได้กินเลยอ่ะ ยังไม่ได้กิน มือสั่น
หมดแล้ว
มึงดูไม่ขึ้นเฮ้ยไม่ได้หลอกได้เลยยากมาก
หยุดแทน
ขอลองเปลี่ยนเป็นสั่งอ่ะ ต่อให้กูต่อเสร็จทันอะหลอดมันก็บี้ไปแล้วเว้ยมันกินไม่ได้อยู่
ต่อไม่เป็นน้ำยาใหญ่
ใหญ่
กูจะให้อีบี้มาทำหลังกล้องปิด
กูขอร้องกูเหนื่อยปะกูเหนื่อยปะ กูชอบเวลามึง panic อะ
กูไม่ใช่กิน
เวลาอีนี่ panic อะ
เอาเป็นวันนี้ทำไม่สำเร็จ
แล้วอะ
คือแม่เอาเรียกว่าโค้กยังไม่เข้าปากกูสักก็หนึ่งหยดเลยอะ ต่อหลอดใช้เป็น1 นาทีอีก7 วิเอาไว้ตอนดูด มึงก็ขาดไปเถอะเดี๋ยวเติมตานึงค่ะ
ขนาดมึงเอาไว้3 วันก็ยังดูด
ดูดไม่ขึ้นเนี่ยขนาดเหลือแค่2 อัน
โอ๊ยเหนื่อยแล้ว โอเคเพราะฉะนั้นต่อไปก็จะเป็น quest ของพีซึ่งของพีนะคะก็คือ
โอเคพีเริ่มจับเวลานะ1 2 3ไป กูให้โอกาสอีกรอบได้ กู เห็นใจ1 2 3ไอพี่ ไอพี่ ไอพี่ ไปเอ้ย เอางี้ไหมขอให้เปลี่ยนกติกา ไม่ต้อง1 นาที 7 วิแต่ว่าทำเป่าอ่ะให้มันลอยขึ้นไป5 ครั้ง5 ครั้งผ่านเลย
5 ครั้งผ่านเลยเหรอ
ใช่เอานะ ภายใน1 นาที 7 วิต้องทำให้ได้5 ครั้งจะเริ่มใหม่ก็ได้
ขอเริ่มจากตรงนี้ได้ปะ
ลมมันจะค่อยๆพัดไปเรื่อยๆเอานะ1 2ไป เสียวเลือดตรงนี้แหละ แล้วอีก56 วิแล้ว
เมื่อกี้กูได้1 ครั้งใช่ปะ
ไม่ได้มันจะทำไมไม่ให้ครบ5 ครั้งแบบติดกัน
เฮ้ย
2 3
พี่เล่นสี่พี่
เร็ว
สี่
4พี่อีกครึ่งวิเอ้ยอีกครึ่งนาทีมึงทำได้1 1 2 ดูเท้า อีก10 วิ10 วิ14 11 วิสุดท้าย
มึงยังจะให้กูทำ11 วิสุดท้ายอีกเหรอ
ไม่ไหวแล้ว หมดเวลาแล้ว
11 วิสุดท้ายมึงจะให้กูเป่ามึงถามจริงทำจิตใจมึงทำเพื่ออะไร
มองฟ้า
มึงกูเหม่อจริงกูเหม่อจริงทุกคนถ้าใครได้เห็นคลิปก็คือจะรู้เลยว่า ทุเรศ ทุเรศมาก แล้วกูโมโหจริงนะตอน
โมโหจริง
กูแบบไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
ส่วนที่ต่อหลอดก็ไม่มีทางไปนไปได้นะคะ ไม่ว่าจะมีเวลาชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงไม่ได้นะคะ
หาทำอีกแล้ว
หาทำไปเรื่อยนี่นะคะก็เป็นคลิป1 นาที 7 วิหรือว่าเล่นตามเซบนั่นเองทุกคนอ่ะ
EP 4
อ๋อ EP 4ค่ะ ทุกคนชอบกันไหม
เออชอบปะล่ะ
ถ้าชอบก็พิมพ์ว่าชอบ ไม่ชอบก็พิมพ์ว่าชอบนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ありがとうございました
ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าใครที่ยังอยากให้พวกเราเล่น 1 นาที 7 วิอยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ว่า พี่ลองทำตามเซบที่มันเป็นของคลิปนี้ที่ไม่ใช่ 2 อันนี้นะของอันอื่นอาจจะมีอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มาได้ว่าลองทำอันนี้ดูทำนี้เดี๋ยวถ้าเราทำได้ก็เราจะทำนะคะ
ใช่ ใช่มันมี1 นาที 7 วิหลายอันมากเราอาจจะแบบ
เป็นล้าน
จริงลองไปดูกันค่ะว่าใครชอบอันไหนแล้วแบบอยากให้เราลองทำอันนี้แบบเห็นเซบทำมันเหมือนจะง่ายนะคะ
พี่ๆก็อาจจะทำได้นะคะ แต่เห็นวันนี้พี่ก็อาจจะบอกว่าพี่อย่าทำเลยดีกว่า
จริง
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคอนเทนต์ในวันนี้นั่นเองทุกคนชอบกันไหมจ๊ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
subscribe
แล้วก็กด
กระดิ่ง
กิ้ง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 ดุดุงก็อย่าลืมกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันไว้นะคะ
ทุกวัน
อ๋อทุกวันเสาร์
เป็นวันเสาร์ประมาณช่วง11โมงเนาะดูเราไปแล้วก็กินข้าวกันไป
ใช่วันหยุดด้วยอ่ะจะได้แบบ happy happy ด้วยกัน
ถูกต้อง
กระหลัดทุกคน
ฟังแล้วทุกคนอยากให้ช่องซับโยโย่สักทีนะ ยังไงก็หมดไปแล้ววันนี้ บ๊ายบายค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Oh my god don't you know about
ซาเวสอ่ะกูยื่นให้เลย
I'm a killer
ปิดยังอ่ะ
ยัง
มันทำเป็นเบื้องหลังเลยอะ
ตลอด I'm a killer not a killer
ไปที่
อาจิตเอ้ย
เอา
อันนี้อะไรนะ หนิงหนิง
นี่
นุ่นวินเทอร์ คนหลังกล้องอะวินเทอร์อะมาวินเทอร์มาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โยนาในกึมแพชชั่นเฟลา
วีฮอลา
Imagine as no no hit you harder นะ
We the body the body the daddy daddy เรา